สามแสนหกหมื่น บาทคันนี้คันนี้เปิดประมูลอยู่
อืม
สองแสนเจ็ดหมื่น บาทป้ายแดงล้านสองกว่าๆเหลือ สามแสนเจ็ด
โอ้
หมื่น เปิดอยู่แสนแสนหนึ่งหมื่นสามแสนเก้าหมื่นบาทลูกค้าเปิดสองเก้าเจ็ด
ครับ ออโต้นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดซื้อได้ครับซื้อใช้ซื้อได้ครับ
ว้าว
สองแสนห้าหมื่น คันนี้
สองแสนห้านะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Honda City คันนี้กันดีกว่านะครับกับเป็น
ครับผม
City หนึ่งจุดห้า นะครับรถปี สิบแปด น้องบิ๊ก
ครับผมโอ้ยังสวยอยู่เลย
รถสามปี โอ้โหจาก เจ็ดแสน กว่า
เหลือสามแสนหนึ่งครับลูกค้ามามา
เหลือสามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับลูกค้าไม่ เก้าหมื่นห้าพัน โลคันนี้
ไม่ไม่ถึงแสนด้วยพี่แบงค์
ไม่ถึงแสนโลถ้าคนซื้อใช้เนี่ยซื้อได้ ราคาต่างขึ้นมาอีกนิดนึงคุณผู้ชม สามแสนหกหมื่น บาทคันนี้ลำดับที่
อืม
สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับคันนี้เป็น
ครับผม
City เหมือนกันปี สิบแปด เหมือนกันเลยแต่คันนี้เกรด B เกรด B เนี่ยคือรถไม่ชน เอบี
ครับผม
ซีรถไม่มีชนลูกค้า เชฟโรเลตคันนี้ใครที่หาเชฟโรเลตครูซนะภายในนี่สวยอลังการเลยคือแบบคันนี้เปิดประมูลอยู่
เอ่อ
สองแสนเจ็ดหมื่น บาทจากป้ายแดงแปดเก้าแสนเลยนะ
อ๋อสองแสนเจ็ด ครับผม
โอ้โห ไฮไลท์คันหนึ่ง เอ็ม จี สาม หนึ่งจุดห้า ตัวดีลูกค้าให้ทายว่ารถปีอะไรคันนี้อ่ะดูดูยี่สิบ
นะครับ สิบแปด ปีสิบโอ้โหลูกค้า
โอ้รถปีเดียว
รถปีเดียว
รถปีเดียวลูกค้าห้าหกแสนเนี่ยเปิดประมูลอยู่
เหมือน อืม
สองแสนสองหมื่น รถสวยเกรด B ลูกค้าครับใครที่กำลังดูรถในส่วนของรถตู้ Toyota Commuter นะครับเป็นรถปีสิบสี่
ครับผม
นะฮะป้ายแดงล้านสองกว่าๆเหลือ สามแสนเจ็ดหมื่น
โอ้
คันนี้รถปี
ครับผม
สิบสี่ นะแต่ได้คงสภาพเกรด B boy
เฮ้ยสภาพสวย
สภาพสวยไม่เคยผ่านการชนลูกค้า
ครับผม
แบบนี้นะฮะคันนี้ที่ถามกันมารถคอก
จริงๆจริงๆเขาไม่ได้เรียกรถคอกคือรถคอกจริงๆที่เขาเรียกกันเนี่ยมันคือมันต้องเป็นรถแบบแต่งครบเสริมแหนบติดเพลาลอยแล้วก็มีโครงหลังคาเพื่อที่จะบรรทุกเป็นตันๆอ่ะ
อ๋อ เอาง่ายๆว่าพร้อมแบบบรรทุกของอย่างนี้เรียกคอกจริง
ใช่ ใช่ อันนี้เขาเรียกรถกระบะมันก็ใส่คอกนั่นแหละแต่มันไม่ใช่คอกบรรทุกมามานี่
อ๋อ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม เปิดอยู่แสนแสนหนึ่งหมื่น
ซื้อได้หน้าแชมป์ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นเบนซิน
อืม สู้ได้เท่าไหร่พี่
น่าจะจบราคานี้แหละ
ประมาณนี้เลย
ใช่ถ้าเป็นดีเซลก็จะราคาก็จะสูงกว่านี้หน่อย
นะครับ
ซื้อได้รถสวยโมบิลิโอ
ลำดับที่สองศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นพวกสไตล์แบบอินโนวาแต่ว่าจะเล็กลงมาหน่อย
สามแสนเก้าหมื่น บาทลูกค้า
คันนี้ห้าแสนกว่านะหน้าร้าน
จากห้าแสนกว่า
ป้ายแดงนี่จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด แสนเนี่ยได้อยู่
อืม ตอนเดียวมาลำดับที่ สองศูนย์หนึ่งเก้า ครับพี่ต้น
โอ้ย สองจุดเจ็ด ตัวนี้
เป็นไงพี่อันนี้
ห้าหมื่นห้าหมื่น
โอ้โห
ซื้อได้ไอเดี๋ยวไอที่
ขับขับได้ไหมพี่ห้าหมื่นห้าเนี่ย
ขับได้เนี่ยเขาเขาไม่ได้กระจกเขาไม่ได้เขียนอะไรแสดงว่าขับได้
โอ้ขับขับได้ลูกค้า ห้าหมื่นห้าพัน บาทกระบะตอนเดียว
คันนี้ชนหน้าหนักๆไม่มี
มีแตะไหม
ไม่มีฝากระโปรงเนี่ยมันบุบที่มันเป็นเกรดดีเนี่ย
ซื้อได้นะลูกค้าห้าหมื่นห้าพันบาทคันนี้
อ่ะซื้อได้ห้าหมื่นห้าหมื่นครับ ภาษีหกห้าด้วยนะครับยังไม่ขาด
อ่า นิสสันมาร์ชนิสสันมาร์ชรถไซส์เล็กนะครับของนิสสันลูกค้า
โอ้อันนี้เยอะมากถูกแสนสอง
แสนสองลูกค้า
ตัวนี้ตัวท็อปนะ
ตัวท็อปเลยพี่
ตัว วี แอลตัวท็อป
ตัวปีอะไรครับคันนี้
ปีสองพันสิบสอง
รถเก้าปีเปิดอยู่แสนสองหมื่นบาทอย่างเงี้ยฮะน่ารักน่ารัก
ใช่
ต่อข้างๆกันพี่ต้นโอ้ยนี่ยกสูงลำดับที่สองศูนย์สองเจ็ดครับสองศูนย์สองเจ็ด
โอ้โหน้ำ อ่ะ ครับ สามจุดศูนย์ E Prerunner สองปีสองพันแปด สองแสนห้า
สองแสนห้าซื้อได้ไหม
ราคาก็ยังถือว่าตึงๆตึงๆ
ตึงๆ แต่ซื้อใช้
นิดนึงถ้าซื้อใช้เนี่ยซื้อได้เลยครับ
ซื้อใช้ ซื้อใช้ซื้อได้นะลูกค้า
ราคามันก็จะอยู่ประมาณสักสองต้นต้น
ดีด็อกหรือซีพี่
เกรดซีเกรดซีรถไม่โดนรถไม่โซน
ป้ารถสวยครับลูกค้าลำดับที่สองศูนย์สามศูนย์ครับพี่ต้นมาแจ๊สภายในสวยด้วยนะคันนี้ดูดีมาก
โอ้ตัว V ตัว V ตัวนี้แสนแปดปีศูนย์แปดนะตัวนี้
แสนแปด
เลขไมล์แสนห้าครับ
โอ้ยไม่น้อยนะ
ใช่ไมล์น้อยไมล์น้อย
ไม่น้อยนะปีศูนย์แปดเลขไม่แสนห้า
รถมีแตะท้ายมาหน่อยเป็นตัว V
แล้วแล้วไงพี่ราคานี้ไปได้ไหม
ไปได้แสนแปดไปได้คือตอนนี้สีไม่ต้องทำละแค่ไปขัดไฟหน้าตัวนี้ตั้งอยู่สองแสนต้น
ใช่ขัดขัด ขัดไฟหน้าอย่างเดียวลูกค้า
สองสองสองสามคันนี้หน้าร้านเบ็ดเสร็จซื้อใช้ก็สักไม่เกินสองแสนอะ
แต่ภายในดูดีมากนะคันนี้แนะนำนะลูกค้า
ครับ
อย่างคันนี้ก็ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะลูกค้า
ซื้อได้
ลำดับที่สองศูนย์สามสามรถปีอะไรครับพี่ต้น
เกรด C ซื้อได้ปีหนึ่งห้าซื้อได้โอ้โหซื้อได้คันนี้
โอ้โหรถสวยด้วยเกรดซี ด้วย
เอางี้จบอยู่สามต้นต้นภาษีหกห้าด้วยรถไม่โดนนะครับคานหน้าหลังเดิมหมดเลยเป็นตัวท็อปมีกล้องหลังด้วยตัวนี้เป็นตัว
โอ้ภาษีปีภาษีปีหน้านะพี่นะ อ่า
Smart Cab นะครับ Prerunner สองจุดห้า จี นะครับ
เปิดสองเก้าเจ็ดขายกันอยู่เท่าไหร่พี่ตั้งกัน
คันนี้ตั้งอยู่ประมาณทักสามปลายครับ
ก็ยังมีแก๊ปให้ให้สู้
สามปลายสี่ต้น
อ่ายังมีแก๊ปมีอะไรให้สู้อยู่นะฮะ
สามปลายสี่ต้นนะครับ City
ซิตี้ปีอะไรพี่
หนึ่งจุดห้า อี เอ็กซ์ ไอ ปีเก้าเจ็ด
สภาพนี้ปีเก้าเจ็ดโอ้โหพี่รถสิบยี่สิบสองปี
ใช่
คันนี้เปิดประมูลอยู่หมื่นหนึ่งพันบาท
ถ้าเกิดว่าจบราคาเปิดค่าดำเนินการหมื่นหนึ่ง
ก็สองหมื่นแล้วตีไป
ไปสองหมื่นสองหมื่นตี
ถ้าขนย้ายสมมติสามพันห้าสมมติ
ตีเลยสองหมื่นห้าไปเก็บสีอีกสักเจ็ดแปดพันเก็บฝั่งนู้นนะครับไม่ต้องเก็บฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่เป็นไร
ที่ราคาตอนตอนที่เขาเปิดตัวรุ่นเนี้ย
แสน หกแสน
โอ้โหเนี่ยนะ
ประมาณหกแสนได้
แล้ววันนี้เหลืออยู่หมื่นเดียว
ใช่หกแสนได้ฮอนด้าไง
โอ้โห เอาใจแฟนๆสายกระบะเลย
โอ้อันนี้
แปดหมื่นแปดพันบาท
สองจุดห้าไทเกอร์อันนี้ปีสองพันหนึ่งครับ
ลูกค้า ปีสองพันหนึ่งรถยี่สิบปีเลยนะราคาเป็นไงพี่แนะนำคุณคุณผู้ชมนิดนึง
สองพันหนึ่ง สามหมื่นแปดซื้อได้ครับสองพันหนึ่งสี่ประตูรถไม่โดนนะ
ถ้าซื้อได้นะลูกค้าซื้อได้ไม่เกินเท่าไหร่คันนี้แนะนำนิดนึง
ไม่เกินแสน
ไม่เกินแสนนะลูกค้าลองดูนะครับ
ใช่ไม่เกินแสน
Toyota Camry สองจุดสี่ วี คันนี้โอ้คันนี้ดูดีนะแววดีจังเลย
คันนี้น่าจะปีศูนย์แปดครับออโต้นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดซื้อได้ครับเบ็ดเสร็จสองต้น
ว้าว สองแสนลูกค้าตีไปเลยเปิดประมูลอยู่ประมาณ
ใช่
สองแสน บาทคันนี้หน้าร้านทั่วไปมีเท่าไหร่พี่
สามต้นต้น
ก็ขายกันอยู่ประมาณ สามแสนลูกค้าคันนี้
ใช่ เอาจริงๆนะทำแบบซื้อใช้นะถ้าใครมีงบเยอะๆหน่อยก็ประมาณสักสองหมื่นกว่า
เก็บงานนิดนึงลูกค้าเอาไปเผื่อหน่อย
สองหมื่นหน่อยๆประมาณสองหมื่นห้าเอาสวยๆเลย
นะฮะ ซีวิกอีกหนึ่งคัน
หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ เอส ดี คันนี้ปีศูนย์หกครับตัวแรกเลยแบงค์
โอ้โห
แสนเดียวแค่จะซื้อ F เอฟ ดี Civic ตัวนี้นะโฉม เอฟ ดี ตัวนี้ใช้นะครับแค่ไปเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายเขาก็ดูไม่ออกแล้วว่าปีศูนย์หกเพราะว่าตัวนี้มันมีถึงปีสองพันสิบเอ็ดแล้วมันเป็นโฉมเดียวกันหมดเลยถ้าจบราคาเปิดนะเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณสักแสนสองแสนสามประมาณนี้ครับ
หมดเลย มาเดิมๆเลย
Fortuner คันนี้รถมีโดนครับ เปลี่ยนมาหมดเลยแบงค์สังเกตตัวนี้
อ่าพี่เป็นไงครับ
เนี่ยรูปดูก็รู้แล้วเนี่ยได้ยินเสียงเลยสักๆเนี่ย
เงา
คันนี้เปลี่ยนมาแล้วมันไม่มีตัวเลขปั๊มตรงนี้ ถ้าคานเดิมนะเอาตรงนั้นจุดสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้
อืม
ตัวเลขปั๊มเป็นตัวเลขซึ่งเป็นตัวเลขอะไรไม่รู้นะเราก็จะมีรอยกระแทกรอยยางกระแทกฝากระโปรงนะฮะมันจะอยู่ประมาณเนี้ยบริเวณนี้นะครับนั่นแหละคือจุดบ่งบอกว่ามันเดิมแล้วก็มีตัว L กับ R อยู่ซ้ายขวาเนี่ยครับอันนี้ห้องเครื่องเขาไม่ได้พ่นนะโดนมาไม่หนักแต่เก็บไม่สวยแค่นั้นเองซื้อใช้ซื้อได้ครับ สองแสนห้าหมื่น คันนี้
สองแสนห้านะ ลูกค้าลำดับที่สองศูนย์เจ็ดหนึ่งพี่ต้นเปิดอยู่แสนห้าหมื่นบาทลูกค้าคันนี้รถปีอะไรครับพี่ต้น
ศูนย์แปด
ปีศูนย์แปดลูกค้ารถสิบสามปี
ครับ หน้าร้านขายอยู่สองหกสองเจ็ดตัวนี้
โอ้โหลูกค้านี่นะครับผมแนะนำเลยสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
สวย
มิตซูบิชิปาเจโร่
เดี๋ยวเปิด เปิดยากหน่อย
รถเกรด เอ
ปีสิบสาม
ใสๆเลยฮะเดิมๆ
สี่แสนแปดตัว จี ที
ตัวท็อป
สี่คูณสองตัวนี้ออกป้ายแดงอยู่ประมาณล้าน ล้านต้นๆน่ะแพงดิ
อ่าแต่เอรถสวย
ถ้าซื้อใช้ซื้อได้นะอันนี้ผมอันนี้ผมพูดกรณีซื้อไปขายต่อนะครับมันก็อาจจะตึงๆหน่อยถ้าคันนี้เป็นราคาที่เหมาะสมคืออยู่ประมาณสักสี่ต้นๆพ่อค้าซื้อไปขาย
ซื้อใช้ มาเอา แต่ถ้าซื้อใช้ไม่ซื้อไม่เกินไม่ควรเกินเท่าไหร่พี่
ไม่เกินห้าแสนก็ซื้อได้
อ่ะประมาณไม่เกินห้าแสนขอบคุณพี่ต้นมากครับ
ครับ อ่าครับครับ
ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ